เอาสัญญาก่อนนะ
กูได้ไอ้ชิกูได้ห่อไอ้เหี้ยไปซ้ำ
โลต้องมาแล้ว
อืม ค้อนใหญ่
อือฮึ
ต่อไปเป็นไอดีมแล้วกัน
กูมีเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไปเริ่มนะก็กูอะ
เยส ดีม ดีมได้คาตานะ แล้วก็พี่เจมส์
ไฟฟ้าที่อยากเล่นพอดีเลย
พี่เจมส์แล้วกันตอนนี้ อ่า พี่เจมส์ได้มีดสั้น dagger แล้วก็กู สุดท้าย อะไรก็เอามา ไอ้เหี้ย ขวานเฉย
กูเชื่อว่ามันต้องใส่บัตร มึงมีท่าพ่นด้วยเหรอวะ
ๆจะส่องกล้องซะหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวนะ เงินสี่ล้านกู
เออ ยาบัตร
หลบไปแล้วโว้ย เพิ่งจะหลบได้นั่นแหละ โอ้ย มันหนีได้ มองท่าตีไม่ออกอ่ะ มัน มันแบบว่า
โดนบิดใช่ไหม ตัวมันบิด
เออ ไม่ ไม่ใช่หรอก มุมกล้องมันเหี้ย ตัวมันใหญ่ด้วย
ตัวมันยาว
ว่าเฮ้ย สายฟ้าอยู่ใกล้พอดี กินยาไปตัวนี้แหละ อันนี้แรงจัดเลยเนี่ย ถ้าโดนเนี่ย
หลบได้ไงวะ
เฮ้ยผมไม่ทัน
เออ
แทงไปก่อนเลยเพื่อนเอ๋ย เออ นั่นแหละ เฮ้ย สแปม ยัดเข้าไป เออ ทำไมมันคุ้นๆเหมือนรอบก่อนเลยวะ
อะไรวะ
คุณสกินห้า
เกมเข้าไปแล้วเกมเข้าไปตัวเปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย เจ๊ขอเงินห้าล้านก่อนแป๊บนึง ผมอยู่นี่ ผมจะฆ่ามันเอง มันจะฆ่าผมเอง
อะไรวะจะมึง ฟันเป็นลูกข่างกันวะ
อย่าเตรียมโกยได้เลยแม่ง ช่วยกูด้วย ทำไมเจ๊มาเล็งผมเล่า เอามาปานตะวัน หลอกล่อมาหน่อย
ไอ้จิมเอ็กซัมเมอร์
เออโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดได้ไงวะ วิ่งไม่ได้ก็
นี่แหละดิ
เอาเลย
ก็ยังโดดได้อยู่
แปดตายแล้ว
เอาเรื่องกูขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งตาย เฮ้อ
เย้คุณรอดได้ไงวะ
easy
เครื่องสังเวยแล้ว
หลุนหาร้านกู
คุ้มข้างเออกูลอย
โอ้ยมันเลยจะถึงน้องแล้ว ตีธรรมดาแหละวะ
กูหลบพ้นแล้วนะกูโดนอะไรวะช็อกลิ้นเหรอ
เฮ้ย ยาหมด เฮ้ยอย่ามาเลยตรงนี้อย่ามาตรงนี้ เอ้า
โดน แต่กูไม่ตาย
ว่าเสียดายจังทำไมไม่ตายเออวะตอนนี้
นี่ไง
หมู
<laughs> ไง
หมูหมูเด้ง
ปึ๊บหลบได้ เออหลบไม่ได้แล้ว
อย่างไอ้คงพันกันไม่ครบ
เฮ้ยเฮ้ยยาหมดยาหมดยาหมด ยาหมดนิดยาหมดนิด
โอ้ย เออ
หมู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 เด้ง
ไอ้เหี้ยไปทีละคนสองคน
หมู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 เด้ง
เลย
อีกนิดเดียว
เอ้าอะไรของมันไม่ตีเลย
มันจะแตกอากาศเอง
หรือว่ามัน หรือมันเลือดเลือดแตกหรือว่ามันติดเสื่อมสลายสีแดงกูอยู่วะ มีค้อนแดงอีกสักอันไหมพี่เจมส์สีมันไม่เข้าคู่วะ
มึงต้องเรียกสีด้วยเหรอ
อย่างดี ใช่หรอกมันมีเสื่อมสลายกูน้อยไปไง
ปลาไปไหนพี่
เอาเอาพาไปไหน
อะไรทำไมมันเล่นหน้าประตูวะ
ก็มันมันเป็นที่แคบที่กูสามารถตีได้ง่ายสุดแล้วอ่ะ
ที่ต้องเป็นอนิเมะในตำนานที่อยู่ทำอยู่หน้าประตูอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าพูดดิสัตว์ ไม่ได้ไม่ได้ คนเขารู้หมด
ติดเหลืองติดเหลือง
เหลืองดิ
เหลืองอะไร ไม่เหลือง
พุดบอยมัมมัมคุณหมัมพุดบอย
ขอนะพี่เมสเมอร์ไม่ใช่ท่านี้เฮ้ย ทำไมมันเออเออวะ
ทำเลี้ยง
ไม่ไงไม่เออแล้วดิ
มัมมัมพุดบอย
ไม่เออแล้วนี่ไง
ตอนนี้จะตายแล้ว
เออเออแล้วเออแล้วเออแล้วท่าใหญ่ปะเนี่ย
ชาลับเข้าเทียน
อ้าวไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ
รูนกูกูไม่เก็บด้วยซ้ำ
อ่าดีมาก พอ
รูนสองล้านกูไม่เก็บด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
พอห้าวเทียน
สองล้าน โอ้ยมาหากูบ้างเถอะ
เป้าหมายมันชัดเจน
กู
เป้าหมายมันชัดเจนมากเลย
เฮ้ยกดแล้วเนี่ย เฮ้ย ตัวถือกันไว้
ระวังระเบิดผีเสื้อระวังระเบิดผีเสื้อ
ตัวถือกันไว้
มุ่งจัดเลย มุ่งจัดเลย
ไอ้ดีแม่งมุ่งจัดเลยว่ะ
โคตรมุ่ง ให้กูไปฟาดตูดไม่ได้เลยอะตีตูดไม่ได้เลย
เฮ้ยมันนิ่งอยู่
เออ
มันให้กู มันให้กูตายเลย
เฮ้ยมันนิ่งมันหลอกมันหลอก
มันหลอกตามันหลอกตา
ไม่ล่อซื้อ
ตรงไหนจะรอดวะเนี่ยแม่งมีที่เลย รบกวนมาใกล้กูหน่อยเฮ้อะ เออจะได้ตี โอ้ยตีให้โดนเถอะไม่
จากไปแล้วเพื่อน ไปไกลได้ตกทางได้แค่นี้เลย
โอ้ เอาเลยพี่เจมส์ผมเชื่อใจพี่เออ
เย้ ยัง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 ไม่ตาย
ผมเชื่อใจพี่พี่เจมส์ โอ้ยแม่มึงอย่าถึงเนี่ย เฮ้ยแม่กูรีบมาตั้งไกลเฮีย เฮ้ยอะไรเนี่ย
มัน
นิดเดียวเอง
มึงไม่พักให้ตีเลยวะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เยอะยังวะ
อือ
เออ
อืออือ
นิดเดียวเองเหลือไว้
อือ เหี้ย
เอ้ยกูยังไม่ได้รู้จักบอสเลย
โดนเชยหลบก่อนเวลา พี่เจสแปมอยู่ไกลก็ได้นะไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะผมว่าพี่ใช้เรลูเวียนี่
งั้นเหรอ
อืมมันจะมีโอกาสกว่าถ้าพี่ไปยืนตีมันเสียเวลาพี่ต้องกันอยู่นั่นไม่ไม่ได้ทำ damage ไง เห็นไหมมันไม่เล็งมันไม่เล็งพี่ถ้าพี่ไม่อยู่ใกล้มันเกินอ่ะ เพราะ skill พี่มันเป็น skill ไกลมันไม่ค่อยจะโดนหรอก ไม่ค่อยจะโดนเล็งหรอก มันจะเล็งก็เล็งแค่ผมกดสัญญา เห็นปะ พี่ก็สแปมไปเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ก็บ้างหน่อยก็ดีแต่แบบระวังหลังด้วย
เฮ้ยเกือบตายเหี้ย เฟสสองทัน
โอเคดีนะลงค้อนทัน
เฮ้ยมาเลย แทงไหมแทงได้แหละขอจะได้ฮิวด้วย จะได้มีจังหวะฮิว เออชนะแน่นอนถ้ามีคนสแปมได้อย่างเงี้ย
โอ้
ไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มึงมึงอย่า ทำเพื่อนกูยังไงกูจะได้ใส่หัวชาบิลีนะมึง
ไปแล้วครับโอ้โห เอาว่ะความหวัง ความหวังใกล้สลายไป เออไม่รอดเฉยเลย
กูต้องวิ่งไปตรงไหนถึงจะรอดได้
เฮ้ย โอ้มึงจะหันกลับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยก็ยืนกลางโลกไปดิวะ เล็งใครนะ รอดแล้วเรา เจมส์สแปมเลยอย่าเพิ่งไปใกล้มันเกินมันจะเล็งพี่คนเดียว ให้มันเล็งผมก็พอแล้ว สแปมเลยทีเนี้ย ขึ้นมาแล้ว สัญญาว่ะ มันเล็งผมดีอ่ะมันไม่เล็งผมอ่ะ เล็งผมแล้ว ก็เฮียแล้ว โอ้เล็งกูดิ แล้วพอจะมาเล็งก็มาเล็งตอนกูเผลอนี่นะ
หมดแล้วเพื่อน ยากูหมดแล้ว
หมดเหมือนกัน เจมส์ พี่เจมส์ต้องรอดนะพี่ พี่ต้องสแปมนะพี่ เอาเลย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 เต็มที่เต็มที่
เอาอีกสแต็กเดียวเท่านั้น
แทงอยู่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  มีโอกาสแค่ครั้งนี้แหละ ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ เดี๋ยวพอนะเจมส์ผมแทงให้เอง เออแม่งแทงตายหาไปแล้วอีกทีเดียว yes วู้
ใช้โล่
มานาก็จะหมดแล้วเฮ้ย อะไร เวทมันก็แพ้ สุสานเหรอวะ เอาว่ะ คนถึงสองพันแปด เยสชอบเลยตูดแล้วตอนนี้ อีอีอืม ต้องไปไหนหรอกนี่แหละตายตรงนี้เลย ทำเหรียญด้วย
แต่ว่าทำไมมันดูง่ายๆวะ
ไม่มาเบียร์ดิไม่ง่าย
สวย
ข้ามมาดิ เอาตีไปไหนน่ะ เหี้ย
วัดเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรเหรอ ตีพี่ล่ะคร
มึงนั่งพรั
บ อู้ wanna fight me
มึงนั่งพรเหรอ
แต่อยากแพรรี่ก็ลองดู
ไม่ไอ้ร่างนี้ไม่แพรรี่หรอกมัน อาจิบะนะพี่ยืนอยู่ดูเดียวเลยเหรอ ร่างเหล็ก กินไม่เสร็จ หาย
แปลงร่าง
ทำไมมันเล็งกูเล่า เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยใส่รุ่นผิด มาหารุ่นผิด ใส่มาหารุ่นผิดอัน
โอ้ลูกกันไม่อยู่
ใส่มาหารุ่นผิดอัน ว่าเอ้ย ไม่ได้ใส่มหารูมาเลเนียมาลืมไปเลย แล้วยืนแทงอย่างกันคนบ้าไอ้เหี้ย มันไม่มีท่านี้เราใช้บ้างวะ
ไม่นะสัญญา
ไม่เป็นไรมีพี่เจมส์อยู่
ลองติดเพิ่งข้างแล้วน่ะ
เอาวะ
เออบังไคโดนเลเซอร์มัน
มึงใคร
บางใคร
มึงใครว่าไงวะ
เฮ้ย
เอสดูเขาโหลดได้หมดเลย เอา
อ้าว what what the fuck
เอาว่ะชนะแบบ easy เกิน สองสามทีก็ตายแล้วมั้งเนี่ย สัญญา
สัญญาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่มันนะสัญญาเนี่ย เอาเฮีย ทีเดียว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  ทีเดียวเท่านั้นเออ
เทคเดียวผ่าน
เอาเรื่องว่ะ กูตายอย่างควายเลยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what what what
โอ้ย
เออ
เอ้าทีมเอ๋อ มองเห็นแต่เนื้อในไอ้เหี้ย มองไม่เหี้ยได้ไม่เห็นเลย ไม่นะพี่เจมส์ เห็นใครนะโอ้ไม่นะ เฮ้ยชิบหาย อุ้ย ยิงไม่ตาย โอ้ย โอ้ย นึกว่าท่าดีดกระโหลก
ว้า
โอ้ไม่ถึง มันวิ่งเร็วกว่าเดิมวะเนี่ย ตีไม่โดนหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ยแม่ง
หมดแล้วเพื่อน เลือดก็หมดแล้ว
หลบดีๆนะเพื่อน หูเด้งว่ะ มันเริ่มเด้งแล้วว่ะ
เออ โดนถีบกลางอากาศ
ยาหมดแล้วมั้งอีกอันเดียว ใครนะ เข้าไปทำไมวะเฮ้ย ชิบหาย ตีตุด
แรกผ่านไป ศพสองค่อยๆผ่านไป
เฮ้ย รอดเฉย ฮ่าฮ่า
ไม่ถึงศพสามว่ะว่านะ
ย้ายสามเลยเฮียเลิกแค่นั้นเอง ไอ้เฟล เบลเยี่ยมไอ้เฮีย เฮ้ยลืม ลืมได้ไงวะท่านี้ ไม่เอ้ย โอ้ยตีไม่โดน โอ้ยลืมดู ไม่เป็นไรตีฟรี
โอ้น่าเกลียดเกิน
โอ้ยกดลบไม่ติดไม่ ใครกันนะไม่ใช่กูตีฟรีตีฟรี
ว้า ไฟฟ้า หลบเข้ากำแพง
นิ่งไว้ นิ่งทำไม ทำไมต้องนิ่งวะ
ล้ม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 ซัดเลยซัดเลย เป็นติดซะแอะ เออ เออ ระเบิดซ้ำ มาส่งได้แค่นี้เลยเพื่อน
เอาเฮ้ยตีฟรีตีฟรี
ไรเดอร์คิก คิกไม่พอมีระเบิดซ้ำอีกนะ
ว่าแล้วไม่ต้องมีท่าอะไรสักอย่าง
หลอกว่ามันจะใช้ระเบิด พื้นที่อย่างเติมเลือดให้เต็มหรอก
เหม็นขี้แล้ว ขี้อดจากพื้น ตีฟรีดีครับในวันนี้
ระเบิดรอบสอง
ท่านี้ก็หลบได้อยู่แล้ว ท่านี้ไม่ไม่ไหวว่ะ <laughs> ตีอยู่
ไม่เป็นไรพี่เจมส์ เจมส์ไซส์ฟรีอยู่
ฟรีก็เฮียแล้วแม่ง
หมายถึงพี่เจมส์
เออกูจะตายแล้วเนี่ย กินยาไม่ใช่เหรอจะกินเฮียอะไรมาเมื่อกี้โคตรงงปัญญาอ่อนนี่หน่อย
เออโอ้โห
ปาวิโรธ ไรเดอร์คิกใส่หัวไม่ใช่ไรเดอร์คิกแบบพ่นไฟ
มันได้คลิกได้เฮียอะไรแล้ว
อะไรเดอร์คิกยิงเนี่ย
เฮ้ยมันพ้นอย่างนี้ได้ไงวะ
เอา what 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 the fuck
มันโกงนี่หว่าอย่างนี้
มันต้องแรงขนาดไหนวะพ่นทะลุหินเนี่ย
เออ
เอาเลยพี่เจมส์ตอนนี้แล้ว
เฮ้ยอย่าลากมา
ไอ้กวง ไอ้ชั่วเลย
หายใช่ไหม
พี่เจมส์กำลังว่าโอ้ได้เวลาสแปมฟรี
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่เห็น
stamina หมดแล้ว
พ่นไฟ
stamina หมดแม่ง อ่าอีกแล้ว
พี่เจมส์หรือเปล่า
กูนี่แหละ โอ้ยโดนได้ไงเนี่ย ชิบหายไปว่าแล้วกู
แม็กมาเบิร์ด
ให้กูได้ตีบ้างเหอะแม่ง อื้อ
หมดแล้วยาหมดแล้ว
ไม่โดนได้ไงวะ hitbox จากตัวนี่นะ เยี่ยมเอาเรื่องจัดวู้
เย้
โอ้ยอย่างสุดท้าย
เออเดี๋ยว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  อ๋อ ไม่ตายแล้ว
สักที